สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไป เที่ยวสถานที่หนึ่ง ซึ่งในเกมมันเรียกว่าถ้ำเงือก ถ้ำเงือกมาทางนี้ครับ กด M ก่อน ไปที่สวนสันติภาพครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ ทะเลสาบจันเซี่ยว กดบวกครับ นี่ครับถ้ำเงือกอยู่นี่ ไม่มีรายละเอียดอะไรบอกเลยนะ บอกแค่ว่าเป็นถ้ำเงือก แล้วเราจะวาร์ปลงตรงนี้ครับ ป้อมระวังภัยห้องมัจฉา
끈질긴 어인족 놈들.
เสร็จแล้วมาทางนี้ครับ
어인족 때문에 골치 아프군.
เข้าวับนี้แหละครับ เห็นไหมครับว่า มันเป็นดันเจียนประเภทเดี่ยว ที่มีสีในทางเข้าเป็นสีฟ้า แสดงว่ามันเป็นดันเจียนเดี่ยวที่ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควร ดังนั้น ใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้ฝีมือหน่อยนะครับ มอนสเตอร์ในถ้ำ จะเลเวลไม่ถึง 45 นะครับ แค่ 40 ดังนั้น เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเลเวล 45 แล้วก็ ของครบแล้วเนี่ย ไม่น่ายากครับ ผมใช้สายฟ้าอยู่ เปลี่ยนแป๊บหนึ่ง ไม่ให้ผ่านมอนสเตอร์เหล่านี้ไปนะครับ เพราะว่าเรามีเหตุผลที่ต้องฆ่ามันอยู่ เนี่ยครับเราข้ามเพื่อเก็บของชิ้นนี้ครับ แพ้ประลอง ตราแพ้ประลอง เก็บไปทำไม เก็บมาเพื่อไปเปิดประตูเข้าประตูเนี่ยครับ เนี่ยผมจะให้ดูตรงนี้นะ แมปโยวา
어인족들에게서 투전패를 얻으셨나요?
แมปโยวาเนี่ยต้องการบัตรแพ้ประลอง
모아오신 투전패를 원하는 상품으로 교환해드리겠습니다.
5 บัตร เพื่อให้เรา
또 오세요.
ผ่านประตูนี้เข้าไปครับ ทีนี้เนี่ยพอมองเข้าไปปั๊บ มันก็จะมีประตู2ชั้น อยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นประตู2ชั้น ถ้าอยากจะเข้าชั้นที่2 ก็ต้องมีบัตร
어인족들에게서 투전패를 얻으셨나요?
เข้ารอบชิงชนะเลิศลำลอง
모아오신 투전패를 원하는 상품으로 교환해드리겠습니다.
ใช้อีก10 นะครับ
또 오세요.
ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยมีบัตรแพ้ประลองเลยเนี่ย ก็ต้องมาตีมอนล้างดันครับ ให้มันได้ บางครั้งถ้าไม่พอนะครับ ต้องออกดันแล้วเข้ารอบ2ครับ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเข้าชั้นแรกได้ครับ เข้าชั้นแรกได้ ชั้นที่2เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปหาจากบอสข้างในทีหนึ่ง ส่วนผมพูดถึง บอสมันคืออะไรยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไง โอเค ผมมี 12 แล้วนะครับ จากนั้นผมผ่านประตูแรกได้แน่นอน
어인족들에게서 투전패를 얻으 셨나요?
นี่ครับ
모 아오신 투 좋으세요?
ซื้อ เข้ามาในนี้นะครับ
예선전의 규칙을 설명해드리겠습니다.
มันพูดดังไป เข้ามาในนี้ครับ มันจะเหมือนเป็นอารีนานะครับ
명의 괴수를 꺾는다면
เนี่ย
본선으로 진출할 자격이
มันจะค่อนข้างช้าในส่วนนี้ครับ ผมจะคุยกับมันแล้วก็ออก คุยกับมัน แล้วก็ออก
여신이 함께 하시길. 승리
คุยกับมันแล้วกดออกไปเรื่อยๆมันจะเร็วนะครับ จากนั้นเนี่ย มันจะเป็นพวกบอสที่เราเคยเจอมาเนี่ยนะครับ เลือกสู้ได้เลย เอาตัวที่เราถนัดมันจะได้ไว ไอ้พวกนี้ไม่ใช่บอสนะครับ สังเกตมันไม่มีหลอด skill ขัด ด้านล่างเลือดมัน
본전 만져보자.
ดังนั้น skill ขัดทีเดียวมันก็ล้มแล้วครับ เห็นไหมผมได้ไอ้แพ้บอลลองมาอีกเพียบเลย โอเค ทีนี้ผมก็มีแพ้ประลอง 13 ใบแล้วนะครับ ผมก็จะไปซื้อเพิ่มเติมอีก
어인족들에게 서 투전패를 얻으 셨 나요?
เป็น ชั้น 2 นะครับ
모아오신 투전패 를 원하는 상품으로 교환해드리겠 습니다.
ไอ้ตรงนี้เนี่ย สงสัยไหมว่าอะไร
또 오세요.
ผมยังไม่บอกตอนนี้นะ เดี๋ยวจะงง ผมจะค่อยๆบอกทีละ step แต่สำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วไม่งงแล้ว ก็ข้าม step ไปได้เลย ใครไม่ชัวร์นะครับ หัวใจตรงนี้มาเอาได้ stage นี้นะครับ มันจะให้เราจ้างทหารรับจ้าง 2 คนนะครับ คือมันจะมีเวลาให้เราจ้างอ่ะ2 นาที ระยะเวลาหนึ่งไม่แน่ใจว่า2 นาทีเปล่า ให้จ้าง2 คนช่วยเราสู้ครับ ตอนนั้นเราก็ซื้อมา2 อัน เนี่ยผมซื้อได้อันเดียว เดี๋ยวผมดูก่อนว่าในคลังผมมีไหม มีนะครับ ออกมาจ้าง2 คนใช้2 อันครับ
날 선택하면 후회는 없을 것이.
พอจ้าง2 คนปั๊บก็มาคุยกับตัวเนี้ย เร่งๆมันเร่งๆมัน
곧 끝나겠지만 뭐 곧 끝나겠지만 당신의 운이 어디까지일지 뭐 곧 끝나겠지만 당신의 운이 모두 최선을 다해서 그럼 바로 본선 1회전을 시작. 뭐 곧 끝나겠지만
โอเค คราวนี้เราจะต้องสู้กับเนี่ยตัวในกรงเนี่ย 1 2 3 4 ทั้งหมดเลยนะครับ โดยมีผู้ช่วย ตัวนี้มีผู้ช่วยก็ไม่ยากครับ
당신 뭐 곧 끝나겠지만 뭐 곧 끝나겠지만 더욱 분발하셔서 돈마나님을 기쁘게 해주세요.
มียักษ์ระดับบอสนะครับ มีแถบขัด skill 2 แถบ ไอ้มังกรตัวเนี้ยราชันจอมตะกะเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆ มาในแบบที่สูสีเลยนะ ก็คือเลเวล40 มาเนี่ย จะถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงมือนะ กล่องเปิดได้เลยครับ นี่กล่อง ค้อน
곧 결승입니다. 마지막 휴식을 즐기시죠.
ต่อไปเป็นบอสใหญ่ครับ บอสใหญ่ จัดว่ายากเลยแหละครับ ยากประมาณไหนให้นึกถึงจองฮาโดในมูชินชั้น7นะครับ คือผมว่าถ้าของสูสีกับมันอะ ผมว่าตัวนี้ยากกว่า กวางหัวขัดนะครับ
3초의 생각할 시간을 주지. 3, 2, 1. 너만 남았구나.
스크린샷을 저장했습니다.
나와 같은 향기가 나는구나. 도망칠 수 없을걸. 빙무술 화장.
มันดูไม่ยากเนาะครับ เพราะว่า ของของผมเนี่ยต่างห่างจากมันเยอะละ ทีนี้นะครับ หลังจากจบดันแล้วเนี่ย ผมจะให้ดูว่า เราเข้ามาในนี้เพื่ออะไรนะครับ อย่างแรกเลย อันนี้คือรางวัลถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจแล้วกันนะ ถ้าเราวนเข้ามาในดันเจียนเนี่ยหลายๆครั้งนะครับ หลายๆครั้งเราจะมีไอชิ้นนี้อยู่เยอะเนี่ย แพ้ประลองนะครับ เราจะมีเยอะ ดังนั้นพอเรามีเยอะแล้ววิ่งมาที่ตัวนี้ครับ นี่ครับ
어인족들에게서 투전패를 얻으셨나요?
ความท้าทายที่จำกัด
모아오신 투전패를 원하는 상품으로 교환해드리겠습니다.
มันจะเป็นชุดนะครับ ชุดแบบนี้ครับ นี่ เป็นชุดเหมือนพวกชุดนักสู้ครับ พวกคาราเต้อะไรพวกนี้
또 오세요.
ไปดูที่นี่ก็ได้ครับ ที่ตู้เสื้อผ้าครับ เป็นทีม มาดูที่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันเป็นเสื้อที่เขียนว่าความท้าทายที่จำกัดใช่ไหมครับ มันก็คืออย่างนี้เนาะ แต่ว่าเรามีโอกาสได้ชุดนี้ครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ได้จากไอ้แก่ประมงตัวเมื่อกี้ที่ผมฆ่ามันตายตัวสุดท้าย ทีนี้เนี่ย ชุดนี้ดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันตกยากแล้วมันหายากมากครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครใส่เนี่ย โอกาสซ้ำจะน้อย เพราะว่ามันเป็นชุดที่ต้องใช้ความพยายามสูง แล้วก็ต้องใช้ดวงด้วยนะครับ ยังไม่จบแค่2แฟนนี่นะ นี่ด้วยครับ ดูนี่ โซชิล คริติคอล กระแสน้ำสยองถูกผนึกนะครับ มาดูความสำเร็จตรงนี้ครับ U เข้ามาที่ U สะสม แล้วก็ นี่ เห็นไหมครับ คำสาบานของการประลองสะสมโซชิลคริติคอลกระแสน้ำสยอง ถ้าเราเข้ามาตรงนี้เนี่ย เราสามารถมีโอกาสได้โซชิลให้ครบ แล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จเก็บได้อีก10แต้มด้วยนะ เนี่ยอย่างเนี้ยผมเข้ามาแป๊บเดียวได้มาตั้ง4อัน ผมขาดเบอร์1เบอร์2เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์6เบอร์5เบอร์8 1 2 5 8 1 2 4 5 8 ผมขาดอยู่เนี่ยเบอร์2เนี่ยเบอร์1เนี่ย แล้วก็อีกอย่างนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องโซชิลอ่ะ หลายคนที่ชอบสะสมโซชิลแล้วกลัวว่าโซชิลมันจะรกเต็มตัวนะครับ ผมจะทำนี้ให้ดูนะ สมมุติว่ามีโซชิลที่เรากำลังไปหาใช่ไหม แล้วแบบเบื่อแล้วอ่ะหาได้แค่ 5-6 ชิ้นเงี้ย แล้วอีกชิ้นหนึ่งไม่ตกก็ทีเก็บไว้บนตัวค้างมันก็รกใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมกดชิ้นนี้ให้ดูนะ ผมขาดโซชิลคิดว่าใส่น้ำเบอร์1ใช่ไหมเนี่ยผมขาดผมก็ใส่ แล้วผมก็ใส่ เห็นไหมมันขึ้นมาละ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ต้องถือโซชิลครบ8อันแล้วใส่ในคราวเดียวนะครับ เนี่ยดูเบอร์2นะยังไม่ถูกนะ ผมใส่ก็ถอดนะขึ้นมาละ เนี่ย1 2ต่อไปก็ขาดเบอร์5เบอร์6เบอร์8นี่เบอร์6ใส่ แล้วก็ถอด 6 7แสดงว่าที่ผมขับเบอร์4 7ผมมีแล้ว8ไม่มีอ่ะเนี่ยครับ ก็ เนี่ยจบการนำเสนอละ เกี่ยวกับ ถ้ำเงือกนะครับว่าทำไมถึงน่าเข้ามาทำครับ เพราะว่ามันได้ แฟร์แน่ๆชุดหนึ่งแล้วก็ถ้าขยันหน่อยก็ได้อีกชุดหนึ่ง ที่แน่คือโซเชียลคิดที่เข้ากระแสน้ำสยองจะต้องสำเร็จแน่ๆได้ความสำเร็จอีก10ครับ เรียบร้อยครับ จบการนำเสนอคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ถ้าอย่างไรถูกใจคลิปกดติดตามหรือแชร์ให้เพื่อนดู ก็จะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ